เพราะการศึกษาเป็นโอกาสของการพัฒนาคุณภาพชีวิต สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ร่วมเปิดโอกาสให้แก่นักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายในจังหวัดชายแดนใต้ ได้ติวเข้มใน ห้า รายวิชา ในรายการ Tutor on Air ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา สิบห้านาฬิกา และ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที สนับสนุนโดย โครงการพัฒนาชุมชนและการศึกษาในเขตพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ Tutor on Air แชร์ความรู้ ปูพื้นฐานการศึกษา เสริมปัญญาเยาวชนใต้
ภาษาไทยคือสิ่งที่มีค่า คือภาษาที่เราต้องฝึกฝน ถึงจะยากเพียงใดต้องอดทน เพราะพวกเราทุกคนคือคนไทย สวัสดีนะครับ พบกับครูระพีเช่นเคยนะครับ กับรายวิชาภาษาไทย อ่านะครับ วันนี้นำเสนอเรื่องของสระนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มีความสำคัญที่เราทุกคนต้องเรียนรู้นะครับ เพราะว่าการที่เราใช้สระที่ถูกต้องนะครับ จะทำให้จะทำให้เราเนี่ยมั่นใจที่จะทำข้อสอบนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับภาษาไทยของเรานะครับ จะเห็นได้ว่ามีเรื่องมากมายที่เราต้องศึกษานะครับ แต่ก็หนีไม่พ้นที่เราต้องศึกษาเรื่องของสระและก็พยัญชนะนะครับสำหรับเรื่องของพยัญชนะและก็วรรณยุกต์นะครับ เราก็ได้เรียนกันไปแล้ว วันนี้ก็จะเป็นเรื่องสระนะครับ ไม่ทราบว่าน้องๆทราบหรือเปล่าครับว่าสระในภาษาไทยมีทั้งหมดกี่กลุ่มครับ ใครตอบได้บ้าง อ่านะครับคำตอบคือสระในภาษาไทยนะครับ มีด้วยกันสี่กลุ่ม สี่ชนิดสี่ประเภทด้วยกันนะครับ ก็คือกลุ่มที่หนึ่งก็จะเป็นสระเสียงสั้นนะครับ กลุ่มที่สองก็จะเป็นสระเสียงยาว กลุ่มที่สามคือสระประสม และกลุ่มที่สี่คือสระเกินนะครับสำหรับหลักการจำง่ายๆนะครับ ก็คือว่าเวลาเราท่องสระเสียงสั้นกับสระเสียงยาวเนี่ย เราอาจจะท่องควบคู่ไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามีจำนวนเท่ากัน ก็คือว่าสระเสียงสั้นและก็สระเสียงยาวเนี่ยจะมีกลุ่มละเก้าตัวนะครับได้แก่ สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระโอ สระโอ สระเอ สระเอ สระแอะ สระแอ สระอ สระอ สระเอ สระเอ นะครับ เอ่อเมื่อสักครู่นี้ครูก็ได้ยกตัวอย่างสระเอ่อเสียงสั้นและก็สระเสียงยาวนะครับ ซึ่งจะมาเป็นคู่ๆนะครับ ก็คือสระอะเนี่ยก็จะเป็นสระเสียงสั้น เพราะว่าออกเสียงสั้นมากคืออะจบ แต่สระอาเนี่ยเป็นสระเสียงยาว เพราะว่าเวลาเราอาอะอ่านว่าอามันจะยาวใช่ไหมครับ ฉะนั้นขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ สระเสียงสั้นก็มีเก้าตัวด้วยกันนะครับ เช่น สระอะ สระอิ สระอึ สระอุ สระโอ สระเอ สระแอะ สระอ และก็สระเอนะครับ เก้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นสระเสียงสั้น สำหรับสระเสียงยาวก็มีเก้าตัวเช่นกันนะครับ ได้แก่ สระอา สระอี สระอือ สระอู สระโอ สระเอ สระแอ สระอ และก็สระเอนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ เก้าตัวนี้นะครับ และก็ต่อด้วยกลุ่มที่สามก็จะเป็นสระประสมนะครับ ซึ่งสระประสมเนี่ยมีอยู่หกตัวด้วยกันนะครับ แต่ในจำนวนคำในภาษาไทยที่ปรากฏมากที่สุดเนี่ยก็จะมีสามตัวเท่านั้นนะครับสำหรับสระประสมหกตัวเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือจะแบ่งเป็นสองกลุ่มอีกก็คือสระประสม ที่เป็นสระเสียงสั้นสามตัว และก็สระประสมที่มีสระที่เป็นสระเสียงยาวสามตัวนะครับ สำหรับสระผสมเนี่ยมีหกมีอยู่หกตัวได้แก่สระอัวสระอัวสระเอียสระเอียสระเอือและก็สระเอือนะครับ ซึ่งแบ่งเป็นสามสามก็คือสระอัวสระเอียและก็สระเอือก็จะเป็นสระผสมที่อยู่ในกลุ่มของสระเสียงสั้นสำหรับสระอัวสระเอียและก็สระเอือก็จะเป็นสระผสมที่เป็นสระเสียงยาวนะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นะครับว่า สระผสมที่ปรากฏมากที่สุดก็จะเป็นสระผสมเสียงยาวก็ได้แก่สระอัวสระเอียและก็สระเอือนะครับ ซึ่งเราอาจจะท่องง่ายๆว่า เมียเบื่อผัวนะครับซึ่งก็จะเป็นสามตัวที่เป็นสระผสมเสียงยาวนะครับ เอ่อเมียเบื่อผัวหรือว่าผัว เบื่อเมียนะครับอ่านี่ก็จะเป็นในในส่วนของสระประสมนะครับ ต่อไปเรามาเรามาดูสระเกินนะครับสระเกินนะครับมีด้วยกันแปดตัวด้วยกันก็ได้แก่ สระอำสระไอไม้มลายสระไอไม้ม้วนสระเอาและก็รึรือลึลือนะครับหรืออาจจะท่องง่ายๆว่าอำไอไอเอารึรือลึลือนะครับ อ่าก็จะครบสี่กลุ่มนะครับรวมกันแล้วก็จะเป็น สามสิบสองด้วยกันนะครับ และนี่คือสระในภาษาไทยนะครับโดยเฉพาะสระประสมนะครับเราต้องระวังเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่ออกสอบเนี่ยเราอาจจะกำกวมนะครับว่า ประสมคืออะไรอะไรคือประสมนะครับซึ่งวันนี้ครูก็ จะ อธิบายข้อสังเกตนะครับระหว่างสระประสมกับสระทั่วไป ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ สำหรับสระประสมนะครับถ้าเกิดว่าเราลองออกเสียงนะครับก็จะเห็นเลยว่ามันจะมีสระสองคือจะมีสองเสียงคือปรากฏอยู่ในนั้นนะครับอย่างเช่น สระอัวใช่ไหมครับ สระอัวถ้าเกิดว่าเราออกเสียงเป็นอัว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 แบบเร็วๆนะครับจะเห็นได้ว่าจะมีสระอูกับสระอาปรากฏอยู่นี่แหละนะครับจะเรียกว่าสระประสมก็คือว่าเสียงอูกับเสียงอาประสมอยู่ในสระอัวนะครับ ฉะนั้นถ้าเราไม่เชื่อนะครับเราจะให้น้องๆหรือว่าผู้ฟังเนี่ยลองออกเสียงดูนะครับคำว่าอัวเร็วๆห้าครั้งอัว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 นะครับก็จะเห็นได้ว่ามีสองเสียงปรากฏอยู่ในสระนี้นะครับ ต่อไปสระเอียนะครับ ก็จะมีสระอีกับสระอาปรากฏอยู่ในนี้ ถ้าไม่เชื่อลองออกเสียงดูนะครับเอีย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 ก็จะมีเสียง อีกับเสียง อา นะครับ อี อา อ่าฉะนั้น ในสระเอียก็จะมีสระอีกับสระอาปรากฏอยู่ในนี้นะครับ ต่อไปสระเอือสระเอือก็ก็เช่นกันนะครับก็จะมี เสียงสระสองตัวปรากฏอยู่ในนี้ก็คือสระอือกับสระอาคืออืออานี่เองนะครับเอือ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 อานะครับเดี๋ยวจะให้น้องๆเนี่ยลองออกเสียงดูแล้วเราจะเชื่อว่ามีอ่าสองสองเสียงอยู่ในสระนี้นะครับ สำหรับเรื่องของสระนะครับ จะเห็นได้ว่าในสระประสมจะมีเสียงสระสองเสียงอยู่ในสระประสมอย่างที่ครูได้ยกตัวอย่างและก็ ออกเสียงให้ฟังเมื่อสักครู่นะครับ ต่อไปเรา ลองมาทำข้อสอบดูนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราทำข้อสอบดูเนี่ยอาจจะให้น้องๆเนี่ยเห็นภาพได้มากขึ้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสระ ซึ่งตอนนี้เราอาจจะคิดว่าง่ายๆแต่ลองมาทำข้อสอบดูเนี่ยเราอาจจะงงและก็อาจจะกำกวมนะครับลองมาทำดูนะครับสำหรับเรื่องของข้อสอบเนี่ยครูอยากอยากจะให้นักเรียนหรือว่าน้องๆหรือว่าทั้งผู้ฟังที่ฟังอยู่นะครับลองหาคำตอบดูจากที่เราได้เรียนเมื่อสักครู่นะครับ ซึ่ง จะมีตัวอย่างข้อสอบอยู่ ห้า ข้อด้วยกันนะครับ ข้อที่หนึ่งถามว่า ข้อใดมีสระเสียงสั้น ทุกคำนะครับ กอไก่ กะทิสด ขอไข่ รู้แล้วแม่ ขอควาย นก กิน ปลา งองู ไฟ ไหม้ ป่า อ่านะครับ อ่าลองทำดูนะครับ เดี๋ยวครูจะเฉลยตอนท้ายรายการนะครับ อ่าต่อไปเรามาดูข้อสองนะครับ ข้อสองถามว่า ข้อใด มีสระลดรูปปรากฏอยู่ในประโยคนะครับ กอไก่ ซาลาเปา ขอไข่ กบ ปลา น้ำ คอควาย ทำการบ้าน งองู ไก่ ตายแล้ว อ่านะครับ เมื่อกี้ก็จะเป็นข้อสองนะครับ ถามถึงสสระลดรูปนะครับ ต่อไปเรามาดูข้อสามนะครับ ข้อสามถามว่า ข้อใดเป็นสระ ประสมทุกคำ กอไก่ เรียนหนักมาก ขอไข่ ลิง กิน กล้วย คอควาย คน ขี้ ลืม แล้วก็งองู กลัว เสีย เพื่อน อ่านะครับ ผ่านกันไปแล้วสามข้อไม่ทราบว่าน้องๆทำได้กี่ข้อแล้วครับ อ่าต่อไปนะครับเรามาดูข้อสี่กัน ข้อสี่ถามว่า สระในภาษาไทยแบ่งออกเป็นกี่กลุ่ม นะครับ กอไก่ แบ่งออกเป็น สี่กลุ่มคือสระเสียงสั้น สระเสียงยาว สระประสม และสระเกิน ขอไข่ แบ่งออกเป็นสี่กลุ่มได้แก่ สระเสียงสั้น สระเสียงยาว สระเป็น และสระตาย คอควาย แบ่งออกเป็นสองกลุ่มคือ สระเสียงสั้น และสระเสียงยาว งองู ถูกทุกข้อ อ่านะครับ ต่อไป เรามาดูข้อที่ห้านะครับ ข้อที่ห้าถามว่า ข้อใด มีสระ เกินมากที่สุดอ่าข้อใด มีสระเกินปรากฏอยู่มากที่สุดนะครับกอไก่ ทำไม ลำไยไม่หวานเลย ขอไข่ เขาไม่เคยมาที่นี่ คอควาย ชีวิตคนชรา งองู อย่ามายุ่ง อ่านะครับ ครูจะให้เวลาประมาณสักสามนาทีอ่าเดี๋ยวจะมาเฉลยคำตอบกันนะครับ สำหรับอ่าตัวอย่างข้อสอบเรื่องของสระนะครับ อ่านะครับเรามาดูข้อเฉลยกันนะครับข้อที่หนึ่งตอบข้อไหนครับ อ่าข้อที่หนึ่งที่ถามว่าข้อใด มีสระเสียงสั้นทุกคำนะครับ และคำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อกอไก่นะครับคือคำว่ากะทิสดนะครับ เอ่อสระอะก็เป็นสระเสียงสั้นใช่ไหมครับกะแล้วก็ทีก็คือทอทิคือสระอีเป็นสระเสียงสั้น และก็สดเนี่ยเอ่อเรียกว่าเป็นสระสระลดรูปนะครับก็คือสอโอดอสดนะครับฉะนั้นกอไก่เป็นคำตอบเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ สำหรับขอไข่นะครับจะเห็นได้ว่ารู้แล้วแม่จะมีแต่สระเสียงยาวทุกคำเลยนะครับ ส่วนคอควายนะครับนกกินปลาก็คำว่านกกับคำว่ากินนะครับเป็นสระเสียงสั้นแต่ว่าปลาเนี่ยเป็นสระเสียงยาวนะครับ ต่อไปงองูนะครับ ไฟไหม้ป่านะครับ สำหรับไฟไหม้นะครับถือว่าเป็นสระเกินนะครับซึ่งสระเกินทุกคำเนี่ย จัดให้อยู่ในสระเสียงยาวนะครับ ฉะนั้น ข้ององูเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีแต่สระเสียงยาวนะครับฉะนั้นกอไก่เท่านั้นที่มีแต่สระเสียงสั้นฉะนั้นกอไก่ถูกต้องนะครับ ต่อไปเรามาดูข้อเฉลยข้อที่สองกันนะครับข้อที่สองที่ถามว่าข้อใดมีสระลดรูปปรากฏอยู่ในประโยคและคำตอบที่ถูกต้องนะครับก็จะเป็นข้อข้อขอไข่นะครับ คือคำว่ากบปลาและก็น้ำนะครับคำว่ากบนี่แหละเป็นคำที่อยู่ในส, สระลดรูปนะครับคือกโอบกบนะครับ สำหรับข้ออื่นๆนะครับก็จะไม่มีสระสระลดรูปนะครับอย่างเช่นซาลาเปาก็จะเป็นสระ เสียงยาวที่มีสระปรากฏให้เห็นนะครับ ส่วนสระและรูปเนี่ยคือเราจะไม่ไม่เห็นสระปรากฏอยู่แต่ว่าคือพอเราสะกดเนี่ยก็จะมีสระนะครับเนื่องจากว่ามีตัวสะกดมาบังอยู่นะครับทำให้เราเนี่ยไม่เห็นรูปของสระแต่คำว่ากบเนี่ยมีสระโอปรากฏอยู่นะครับคอควายคำว่าทำการบ้านก็ข้อนี้ก็ผิดนะครับแล้วก็งองูไก่ตายแล้วก็ผิดเช่นกันนะครับเพราะไม่มีสระสระและรูปปรากฏเลยนะครับยกยกเว้นข้อขอไข่ ข้อเดียวที่มีคำว่ากบนะครับ ต่อไปเรามาดูข้อสามนะครับข้อสามถามว่า ข้อใดเป็นสระ ประสมทุกคำนะครับ และคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ งองูนะครับคือคำว่ากลัวเสียเพื่อนจะเห็นได้ว่าคำว่ากลัวนี้นะครับก็จะเป็นจะมีสระอัวปรากฏอยู่นะครับอัวกอรออัวกลัวนะครับ แล้วก็เสียก็เหมือนกันก็จะมีสระเอียปรากฏอยู่ แต่ก็คำว่าเพื่อน ก็จะเห็นได้ว่ามีสระเอือปรากฏอยู่นะครับฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้ององูนะครับ อืมกลัวเสียเพื่อนนะครับซึ่งตรงกับคำว่าเมียเบื่อผัวนะครับ กับที่เราได้เรียนในเนื้อหาเมื่อสักครู่นะครับส่วนคำว่าเรียนหนักมากจะเห็นได้ว่าคำว่าเรียนคำเดียวนะครับที่มีสระประสมปรากฏอยู่ส่วน ขอไข่นะครับลิงกินกล้วยคำว่ากล้วยนะครับก็จะเป็นสระอัว ปรากฏอยู่นะครับ แล้วก็คอควายนะครับคนขี้ลืมจะเห็นได้ว่าข้อนี้เนี่ยไม่มีสระประสมปรากฏอยู่เลยนะครับ ฉะนั้นงองูเท่านั้นที่เป็นสระประสมทุกคำนะครับ ต่อไปเรามาดูข้อสี่กันนะครับ ถามว่า สระในภาษาไทยแบ่งออกเป็นกี่กลุ่มซึ่งแน่นอนว่า มีอยู่สี่กลุ่มก็คือสระเสียงสั้นสระเสียงยาวสระประสมและสระเกินนะครับ และคำตอบที่ถูกต้องคือกอไก่นะครับ อ่าส่วนข้ออื่นๆเนี่ยคือไม่ถูกนะครับ เพราะว่าข้อขอไข่บอกว่ามีสี่กลุ่มคือสระเสียงสั้นสระเสียงยาวสระเป็นสระตายสำหรับสระเป็นสระตายเนี่ยไม่มีนะครับมีแต่คำเป็นคำตายนะครับซึ่งเราจะเรียนในวันต่อไปนะครับ ต่อไปเรามาดูข้อห้าซึ่งเป็นข้อสุดท้ายนะครับ ข้อห้าถามว่าข้อใด มีสระเกินปรากฏอยู่มากที่สุดนะครับ กอไก่ ทำไมลำไยไม่หวานเลย ขอไข่ เขาไม่เคยมาที่นี่ ขอควายชีวิตคนชรา แล้วก็งองูอย่ามายุ่งไม่ทราบว่าท่านผู้ฟังคิดว่าเป็นข้อไหนครับ อ่าลองตอบดูนะครับจะให้เวลาหนึ่งนาทีในการคิดแล้วก็ตอบซะ และ คำตอบที่ถูกต้องนะครับคือ คือข้อไหนครับ คำตอบที่ถูกต้องเนี่ยไม่มีเลยในข้อนี้นะครับอ่าฉะนั้นนี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของข้อสอบนะครับทำให้เราเนี่ยกำกวมได้นะครับแต่เราต้องมีสตินะครับซึ่งข้อที่ห้าเนี่ยขอเปลี่ยนคำถามนะครับเป็นว่าข้อใด มีสระเกินมากที่สุดนะครับไม่ใช่สระผสมนะครับอ่าถ้าถามว่า อ่าข้อใดมีสระเกินมากที่สุดคำตอบคือข้อกอไก่นะครับ อ่าฉะนั้นเราต้องมีสตินะครับในการทำข้อสอบหรือว่าการ การพิจารณาคำตอบนะครับ อ่าซึ่งเราต้องดูโจทย์เป็นหลักนะครับ อ่าข้อห้านะครับอ่าถามว่า ข้อใดมีสระเกินมากที่สุดและคำตอบคือข้อกอไก่นะครับคือคำว่าไม่คำว่าใยคำว่าไม่ อ่าซึ่งมีอยู่สามคำด้วยกันนะครับในขณะที่ขอไข่เนี่ยมีแค่หนึ่งคำเท่านั้นก็คือคำว่าไม่นะครับ ส่วนข้อคอควายชีวิตคนชราและก็งองูอย่ามายุ่งเนี่ยจะเห็นได้ว่าไม่มีสระเกินปรากฏอยู่เลยนะครับ อ่านะครับสำหรับเรื่องของสระนะครับไม่ทราบว่าน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่เข้าใจหรือยังครับซึ่งอันนี้นะครับเป็นเรื่องที่ไม่ยากแต่ว่าคือเราต้องแยกแยะและก็ต้องอ่าท่องให้ดีนะครับว่าสระไหนอยู่อ่าอยู่ในกลุ่มไหนนะครับซึ่งอย่างที่ครูได้บอกเมื่อสักครู่นะครับว่ามีอยู่สี่กลุ่มด้วยกันก็ได้แก่สระเสียงสั้นสระเสียงยาว สระประสมและก็สระเกินนะครับและครูก็ขอยืนยัน และก็ขอย้ำในเรื่องของสระ ประสมอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของหลักการจำง่ายๆนะครับซึ่งจะเป็นคำที่ปรากฏอยู่ ในภาษาไทยมากที่สุดก็คือสระประสมที่เป็นสระเสียงยาวนะครับก็ได้แก่คำว่า เมียเบื่อผัวหรือว่าผัวเบื่อเมียนี่เองนะครับ ซึ่งจะจะทำให้เราจำได้ง่ายขึ้นนะครับในเรื่องของสระประสมนะครับ ทั้งนี้นะครับเราต้อง จำในส่วนของอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นสระเสียงสั้นสระเสียงยาวและก็สระเกินนะครับ สระเกินก็ง่ายๆเลย มีอยู่แปดตัวด้วยกันก็คือ M I I L รึรือลึลือนะครับ ซึ่งคำว่ารึรือลึลือเนี่ยเราจะพบในคำของไทยบางคำนะครับอย่างเช่นว่าฤทัยอ่านะครับ ก็จะเป็นคำที่มีสระเกินปรากฏนะครับ และสระเกินอ่าสระเกินนะครับก็ถือว่าเป็นสระที่ ที่มีที่มีพยัญชนะท้ายนะครับอ่าซึ่งจะแปลกกว่าสระอื่นๆนะครับ แต่สำหรับอ่าสระเสียงสั้นกับสระเสียงยาวเนี่ยคือเราจะเอ่อคุ้นกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ ซึ่งเราต้องสังเกตการออกเสียงนะครับ ว่าสระตัวไหนออกเสียงสั้นว่าออกเสียงยาวนะครับ อย่างเช่น สระอะ สระอิ สระอึ สระอุ ใช่ไหมครับ คือเสียงมันจะสั้นๆ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราลองมาดูลองลองออกเสียงคำว่าสระอา สระอี สระอือ จะเห็นได้ว่าเสียงมันจะยาวกว่าสระเสียงสั้นใช่ไหมครับ และนี้นี่เองนะครับเป็นที่มาของสระเสียงสั้นและก็สระเสียงยาวนะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าเราไม่เอ่อเราไม่ท่องคือแบบเราอาจจะไม่จำนะครับ คืออาจจะมีคือแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีหลักการจำของของตัวเองก็ได้นะครับ อย่างครูเนี่ยคือจะท่องเป็นคู่อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นะครับ คือสระเสียงสั้นกับสระเสียงยาวเนี่ยครูจะท่องพร้อมกันก็จะกลายเป็นอะอาอีอีอืออืออุอูโอโอเอเอแอแอออแล้วก็เออเออนะครับ ซึ่งนี่คือเป็นหลักการจำง่ายๆนะครับที่จะทำที่จะทำให้น้องๆทุกคนเนี่ยรู้และก็แบ่งประเภทของกลุ่มของสระได้นะครับว่าสระนี้อยู่ในกลุ่มไหนกลุ่มไหนนะครับโดยเฉพาะสระประสมนะครับที่เราต้องจดจำให้ดี เพราะว่าถ้าดูข้อสอบโอเน็ตหรือว่าข้อสอบอื่นๆเนี่ยก็จะสับสนกับเรื่องของสระประสมนะครับสำหรับเรื่องของสระนะครับ ครูขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ และก็เราจะได้เรียนรู้เรื่องใหม่ๆในวันข้างหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอกาสหน้าฟ้าใหม่เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
รายการติวเตอร์ออนแอร์สนับสนุนโดยโครงการพัฒนาชุมชนและการศึกษาในเขตพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์สร้างสรรค์รายการ ติดตามรับฟังรายการนี้ได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา สิบห้านาฬิกา และ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที วันจันทร์ ติวเข้มวิชาภาษาไทย วันอังคาร ติวเข้มวิชาสังคมศึกษา วันพุธ ติวเข้มวิชาวิทยาศาสตร์ วันพฤหัสบดีติวเข้มวิชาคณิตศาสตร์ และวันศุกร์ติวเข้มวิชาภาษาอังกฤษ ติวเตอร์ออนแอร์ แชร์ความรู้ปูพื้นฐานการศึกษา เสริมปัญญาเยาวชนใต้